สวัสดีจ้า แม่ใหญ่ณีแม่ใหญ่ณีเยอรมัน กินแอปเปิ้ลพี่น้อง กินแอปเปิ้ลแล้วชนะเข้าไปในเมือง เดี๋ยวไปทำแว่นตาให้พ่อใหญ่นะจ๊ะ มาพี่น้องมา เออ ผ่านร้านเลยผ่านร้านเลยผลไม้ ซื้อแอปเปิ้ลหน่วยหนึ่ง กินไป ย่างเข้าไปในเมืองพี่น้อง พาพ่อใหญ่ไปเฮ็ดแว่นตา แอปเปิ้ลลูกใหญ่มาก อืม เกือบจะซ้ำหนาไม่ใหญ่นี่แล้วเครื่องหนาได้เหรอ
<chuckles> สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
แหมเงียบอยู่ตั้งนานแล้วพ่อใหญ่
ครับ ถ่ายแม่ยายนีก่อน
แล้วก็จะผ่านร้านไอติม ผ่านร้านไอติมพี่น้อง แถบนี้ร้านอาหารจะเยอะเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้กำลังสิพากันกับแม่ยายนีย่าง อั่น เข้าไปในเมืองครับผม
มีร้านขายเสื้อผ้าร้าน ทั้งพูนเป็นร้านนั่น ขนมเนาะ ของแขกอะ ก็มี เค เอฟ ซี อยู่ฝั่งโน้นเนาะ
ครับ
อืม เค เอฟ ซี น้ำลายแตกป่ะพี่น้อง
<chuckles>
นี่พี่น้องนี่เป็นโบสถ์นะจ๊ะ นี่เป็นโบสถ์นะพี่น้องทางเขาเมือง พุ่นแล้วพ่อใหญ่เลยจ้ะ พ่อใหญ่ เราแอบถ่ายพ่อใหญ่ด้วย แต่ถ่ายได้แต่ข้างหลังนะพี่น้องจ้ะ นี่เป็นโบสถ์นะจ๊ะ โบสถ์มันจะอยู่สองฝั่งเนาะพี่น้องฝั่งนี้กับฝั่งฝั่งทางนี้เดี๋ยวแม่ใหญ่นี่สิพาเขาไปเบิ่งในโบสถ์ หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ทางเข้าโบสถ์เนาะพี่น้องจ้ะ แม่ใหญ่นี่จะพาเข้าไปดูนะจ๊ะ นี่เลย มาเจอไอ้ มาเจอที่ โอแครอท พ่อใหญ่ก็ไปโน่นแล้ว แม่ใหญ่นี้ก็ยังเดินต๊อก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 อยู่นะพี่น้อง บัดที่นี่เฮามาพ้ออันนี่ รถไฟ แต่มันจะมืดอะพี่น้องจ๋ามันมืดมากอะ มันมืดเวลาอยู่ในร่มเนาะพี่น้องอันปัดอยู่แดดอยู่แดดนี่แจ้งดีขนาดเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอันถ่ายเข้าไปนี่ก็บ่รู้ว่าเห็นหรือบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้ออืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ใกล้จะเข้าไปใกล้แล้วจ้ะ มันจะเป็นไอ้นี่ไง รถไฟใต้ดินนั่นแหมพี่น้อง มันไปเมื่อกี้แล้วจ้ะ มันไปเมื่อกี้เนาะ แม่ใหญ่นี้ก็อยากให้ดูว่าสวยขนาดไหน วันนี้ต่างมาต่างมันยางเล่นนำเด้อจ้ะพี่น้อง ต่างมาเดินเล่นด้วยนะจ๊ะ คือ แม่ใหญ่ณีก็ holiday เนาะ holiday ก็เลยมาออกมาย่างเล่นนำแหน่แล้วก็มาทำธุระก็คือว่ามาทำแว่นตาให้พ่อใหญ่นั่นแหละ แล้วเราก็มาเจอกำแพง กำแพงเมืองเนินแบกนะพี่น้องจ๋า กำแพงเมืองเนินแบกมันจะสวยมาก นี่จะเป็นกำแพงแบบนี้นะจ๊ะ กำแพงโอ๊ย โทษที กำแพงเมืองเนินแบก นี่ใหญ่มาก นี่รถไฟ เห็นเปล่าพี่น้องเห็นไหมอะ รถไฟมันอยู่ไหนอะ อืม นี่รถไฟมันจะอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ จะเป็นกำแพงสอง สองฝั่งทางเลยจ้ะ อุ้ยร้อนมากอะ ร้อนจนหน้าแดงเห็นว่ารถไฟ นี่เลย อ่านไปแล้ว พ่อใหญ่ไปไม่คอยเลย ร้อนหน้าแดงหน้าดำ ร้อนมาก ตรงนี้ก็สิย่างเล่นได้แล้วก็ถีบจักรยานได้เด้อพี่น้องเด้อ อืม เห็นเปล่าคะ แล้วแม่ใหญ่นี่ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ไปในเมืองมา ไปในเมืองมานะจ๊ะ นี่ พ่อใหญ่ก็เดินนำหน้าแล้วคุณ พ่อใหญ่เดินนำหน้าแล้วนะคะ แม่ใหญ่นี่ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ได้แว่นตามาเรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่า ไปทำขามันเนาะ ขามันยาวโพดพี่น้องจ้ะ ขามันยาวนะจ๊ะ อืม แค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ จู๊.